ล่อยงอกไปมันก็ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เขาเป็นจิตใจเขาเป็นนักสู้ครับคืออยากมีเมียเด็กครับ เหมือนอาจารย์อ้อนก็ไม่เคยเลิกก็เลิกเลยแล้วครับอยากได้ก็ไม่มีครับเพราะเขาไม่เอาคืนครับ นี่คือช่างอ้อนครับย้อมผมให้อย่างดี หลังจากเราทาเสร็จนะครับเราก็จะหวีผม ดูนะครับ วิธีการหวีผม เราก็ใช้หวีที่เป็นหวีใหญ่นี่แหละหวี หวีขึ้นหวีลงอย่างนี้เป็นเคล็ดลับ คือถ้าเราจะหวีลงมาทีเดียวมันจะไม่ติด แล้วก็หวีขึ้นไปอีกแบบนี้ครับเนี่ยหวีขึ้นอย่างนี้เนี่ย หวีหวีขึ้นอย่างนี้ให้มันติดข้างในด้วย ครับ นี่ให้หวีขึ้นอย่างนี้ครับ ให้หวีติดขึ้นข้างในอย่างนี้ครับนี่ นี่แล้วมันจะทำให้ผมนี่ดำดีแล้วก็ดำดกส่วนยี่ห้อยาย้อมผมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมเชียร์ ดี บี นะครับ ยี่ห้อ ดี บี นี่ย้อมดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมผมเชียร์ยี่ห้อของ ดี บี ทำให้ผมไม่ไม่ไม่บางแล้วก็ทำให้ผมหนาแล้วก็ย้อมแล้วผมก็ติดดำดี ครับ บริษัท ดี บี นี่ดูนะครับนี่ ถ้าใครสั่งซื้อก็ดูโค้ดนะครับนี่ ครับนี่ มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมดำนี่บริษัท ดี บี ครับ ขอบคุณมากนะครับถ้าสั่งซื้อจะย้อมติดดีมากเลยครับ ผมก็ช่วยโฆษณาให้